เอา
ระวังครับ
อ้าย
เจ็บตรงไหนล่ะครับ
ก็ตรงที่เจ้าจับนั่นแหละ
ขอโทษครับมันคว้าทันตรงนี้อะ
ช่วยดึงข้าขึ้นไปหน่อยเร็ว
เออ ครับ
นี่คราวหลังช่วยจับตรงอื่นดีกว่านะตรงนั้นมันไม่ควรจับซะเท่าไหร่อ่ะ
ข้าต้องขออภัยครับนายท่านคือว่าข้ารีบข้าเห็นนายท่านกำลังจะร่วงลงไปแล้วข้าก็เลยคว้าอะไรได้ต้องรีบคว้าไว้ก่อนนะครับ
เออไม่เป็นไรข้าเข้าใจยังไงข้าก็ขอบใจเจ้ามากที่เจ้าช่วยข้าไว้ไม่งั้นข้าต้องตกลงไปแล้วแน่
ว่าแต่ทำไมนายท่านถึงได้มาอยู่แถวนี้ล่ะครับ
อ้าวทำไมอ่ะก็นี่มันบนสวรรค์นี่ฉันเป็นเทวดาฉันอยู่ตรงไหนก็ได้นี่
ใช่ครับแต่ว่าแถวนี้มันเป็นกลุ่มแรงงานนะครับมันเป็นสถานที่ที่ไว้ทำงานของพวกอสูรอย่างกับผมนะครับ
โอ้ยฉันก็เบื่อแล้วอ่ะฝั่งโน้นฉันก็เลยอยากมาเดินเที่ยวฝั่งนี้บ้างทำไมฉันมาไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่หรอกครับ ท่านจะไปไหนก็ได้ครับท่านเป็นถึงเทวดาผู้สูงศักดิ์ไม่ว่าจะที่ไหนบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะนรกหรือสวรรค์ท่านก็ไปได้หมดแหละครับ
นี่พูดกันแบบนี้แล้วฟังดูแปลกๆอ่ะจริงๆอ่ะเป็นเพื่อนกันก็ได้นะ
เป็นเพื่อนเหรอครับ
ใช่ข้ากับเจ้าอ่ะเราเป็นเพื่อนกันเถอะ
ไม่ได้หรอกครับข้าเป็นอสูรข้าเป็นชนชั้นที่ต่ำกว่าท่านมาก
ไอ้ใครมาตั้งกฎว่าบ้านี้วะใครกันที่จับอสูรแบบพวกเจ้ามาเป็นทาสเทวดาอย่างพวกข้า
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนี่ครับ
อืม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวข้าขอตัวไปทำงานก่อนนะครับนายท่าน
อ๋ออืมยังไงก็ขอบใจเจ้าอีกทีนะ
ไม่เป็นไรครับเดินระวังระวังด้วยนะครับ
อืมบ๊ายบายนะ
ครับ
<laughs> น่ารักจังเลยจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เชื่อวินาทีที่ได้พบเธอแจก wallet ฟรีๆเพียงแค่ทุกคนกดไลค์คลิปโอนี้แล้วกดติดตามกดกระดิ่งทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Nnextch นะครับผมเสร็จแล้วก็คอมเมนต์เบอร์ไว้เลยสุ่มผู้โชคดีทุกคลิปทุกวันครับผม
เจ้าพร้อมแล้วใช่ไหม
อ๋อถึงวันนี้เลยเนี่ยใครไม่อยากถึงเลยท่านพ่อ
ไม่อยากถึงก็ต้องถึงในเมื่ออายุของเจ้ามันถึงแล้ว
แต่ข้ายังไม่อยากมีเมียนี่นะแถมอีกอย่างก็ไม่รู้ว่าอยากมีเมียไหม
ฮะเจ้าว่าอะไรนะ
นั่นแหละทำไมพวกเราเป็นเทวดาแท้ๆพวกมนุษย์ที่โลกมนุษย์เขาเลิกจับคู่กันไปหลายร้อยปีแล้วนะท่านพ่อทำไมพวกเราเป็นเทวดาชั้นสูงแท้ๆทำไมถึงได้จับคู่กันอยู่ได้อะ
เขาไม่ได้เรียกว่าจับคู่ เขาเรียกว่ามันถึงเวลาที่เจ้าต้องหาเมียแต่งงานได้แล้ว เทวดาอย่างพวกเราอ่ะมันมีกำหนดอยู่ว่าเจ้าต้องแต่งงานเมื่อไร เจ้าอยากจะมาฝืนกฎสวรรค์ไม่ได้หรอก
แล้วทำไมข้าต้องลงไปหานางฟ้าจากโลกมนุษย์มาแต่งงานด้วยอ่ะนางฟ้าแถวบนสวรรค์นี่ก็มีตั้งเยอะแยะ
ว้ายเจ้าไม่รู้อะไรอีกละตอนเนี้ยจำนวนประชากรบนสวรรค์ของเราเนี่ยมันมีแต่เพศชาย เพศหญิงมีนิดเดียว การที่เจ้า ลงไปโลกมนุษย์แล้วไปหาผู้หญิงที่มีจิตใจดีเหมาะสมที่จะเป็นนางฟ้าและเหมาะสมที่จะเป็นเมียเจ้าพอเจ้าเจอนางเจ้าก็ใช้ชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์กับนางจนกว่านางจะตายระหว่างนั้นเจ้าก็พานางทำความดีทำบุญทำอะไรต่างๆนานาพอนางตายเสร็จแล้วนางก็จะได้ขึ้นมาบนฟ้าเป็นนางฟ้าแล้วก็มาเป็นเมียเจ้าไงเล่า
โอ้ยยุ่งยากชะมัดเลยข้าไม่อยากแต่งได้ไหมข้าขออยู่เป็นโสดแบบนี้แหละ
ไม่ได้มันเป็นกฎของสวรรค์ถ้าเจ้าไม่แต่งแล้วเจ้าจะมีลูกได้ไงเล่า
ก็ข้าก็ไม่อยากมีลูกดิ
ไม่มีไม่ได้มันเป็นกฎของสวรรค์ไง
โอ้ยถ้างั้นก็ยังไงก็ได้แล้วแต่ท่านพ่อแล้วกัน
เอาล่ะถึงเวลาที่เจ้าต้องไปละแต่ก่อนจะไปข้าจะให้เจ้าอ่ะเลือกลูกสมุนไปด้วยคนหนึ่งแล้วกันคอยไปช่วยเจ้า
ไม่จำเป็นน่ะข้าเป็นเทวดาข้าลงไปคนเดียวได้น่ะ
โอ้ยเอาไปด้วยเถอะน่าพ่อคัดมาให้แล้ว
บังคับชะมัดเลยอะไรกันเนี่ย
เอาพวกเจ้ามา
ขอรับ
หึ นั่นมันพวกเจ้าลุกขึ้นได้แล้ว
ขอบคุณครับ
เอาล่ะเจ้าลองเลือกไปสักคนหนึ่งจะเอาใครไอ้ชุดแดงเนี่ยมันเป็นอสูรไฟชื่อว่าวาโลส่วนไอ้ชุดดำเนี่ยมันเป็นอสูรดินนินจาดำมันชื่อว่าอะไรไม่รู้เขาก็จำไม่ได้เหมือนกันถามมันเองเถอะ
อ๋อ เจ้าชื่ออะไรอ่ะ
ข้าชื่อว่าอาเฟยเฟยเฟยอาฟีฟีฟีอาลืมบุงปิ้งกันลินติงตึง
ขออีกรอบได้ไหม
มันจะไม่เหมือนเดิมนะครับท่าน
งั้นไม่ต้องนะ ส่วนเจ้า ชื่อว่าวาโลงั้นเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมหน้าตาเจ้าถึงไม่เหมือนพวกอสูรเลยอ่ะ
คือว่า ข้าเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งอสูรนะครับ
อ๋อถึงว่าเจ้าดูไม่น่ากลัวเหมือนอสูรคนอื่นๆเลย
แต่ยังไงก็มีเชื้ออสูรอยู่ดี เจ้าพูดกับพวกอสูรแบบนั้นได้ไงเนี่ยพูดยังกับจะเป็นเพื่อนกับพวกมันนี่แหละ
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ท่านพ่อ
อสูรนะมันเป็นทาสรับใช้ของพวกเทวดาอย่างพวกเราเฮ้ยเจ้านี่มันเป็นลูกที่ขัดใจข้าไปซะทุกอย่างเอาเจ้าลองคุยกับพวกมันแล้วอยากได้คนไหนก็เลือกเอา
ถ้าเลือกคนไหน ก็ได้เลยเหรอครับท่านพ่อ
เออดิก็เจ้าอยากได้คนไหนก็เลือกไปเลย
ถ้าข้าเลือกเจ้าแล้ว เจ้าจะไปกับข้าใช่ไหม
เออ ขอรับข้าจะตามนายท่านดูแลนายท่านอย่างดีครับ
น่ารักจัง
เจ้าพูดอะไรของเจ้าเนี่ย
แล้วเจ้าอ่ะเจ้าจะไปกับข้าไหม
รับรองว่ามีข้าไปด้วยใครหน้าไหนยุ่งกับนายท่านข้าจะฆ่ามันให้หมด
เออไม่ต้องขนาดนั้นหรอกน่าท่านพ่อถ้างั้นข้าขอเลือกวาโลแล้วกัน
เอาไอ้หน้าอ่อนนี่ไปจริงอะ
อืม
เอ้ยแล้วแต่เจ้าแล้วกันถ้างั้นไปได้แล้ว
เออเอ้ยฮะ มีโลกมนุษย์แล้วเหรอเนี่ย
ใช่ครับตอนนี้เราอยู่บนโลกมนุษย์แล้ว
แล้วอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เหมือนว่าพอลงมาแล้วเราจะต้องรีบไปหาห้องพักก่อนนะครับ
ถ้างั้นไปกันเลยเกาะข้าไว้นะเดี๋ยวข้าจะหายตัวไป
ไม่ได้นะครับ
อ่ะเอ้าทำไมอ่ะ
นี่นายท่านไม่ได้อ่านกฎมาหรอครับถ้าเกิดว่านายท่านหรือตัวผมใช้เวทมนต์ในโลกมนุษย์จะโดนลงโทษเอานะครับ
ใช้เวทมนต์ก็ไม่ได้เหรอเนี่ย
ใช่ครับนายท่านกับผมเนี่ยใช้เวทมนต์ไม่ได้แล้วก็บอกตัวตนจริงๆก็ไม่ได้นะครับ
ยุ่งยากชะมัดเลยจริงๆฉันไม่อยากมาเลยอ่ะ
แต่ว่ามันเป็นกฎของนายท่านนี่ครับยังไงนายท่านก็ต้องมาหาคนที่นายท่านชอบที่โลกมนุษย์
ข้าว่าบางทีคนที่ข้าชอบอาจจะไม่ต้องหาไกลก็ได้นี่
เออ
<laughs> เออนี่ว่าแต่ถ้างั้นต่อจากเนี้ยข้าจะเรียกเจ้าว่าวาโลส่วนเจ้าเรียกข้าว่ายาหยีแล้วกันนะ
อะไรนะครับ
อ๋ออุ๊ยข้าพูดผิดไม่ใช่ยาหยีสิข้าชื่อยาโตะ
อ๋อ ครับนายท่านยาโตะ
นี่เดี๋ยวเธอเจ้าเป็นคนบอกข้าเองว่าเราเปิดเผยตัวตนไม่ได้ถ้าเกิดว่าเจ้าเรียกข้าว่านายท่านแบบเนี้ยเดี๋ยวพวกมนุษย์เขาก็สงสัยหรอก
อ๋อขอโทษครับ
ถ้างั้นต่ออย่างเนี้ยเจ้าเรียกข้าว่ายาโตะเฉยๆนะ
ก็ได้ครับ ยาโตะเฉย
ไม่ใช่เรียกว่ายาโตะก็พอ
ๆอ๋อก็ได้ครับยาโตะก็พอ
ไม่ใช่แบบนั้นข้าหมายถึงว่าไม่ต้องพูดอะไร ข้าจะอธิบายยังไงเนี่ย
ก็ผมเรียกผิดงั้นเหรอครับ
เฮ้ยเอาเป็นว่าเรียกว่ายาโตะ
อ๋อครับยาโตะ
เออแค่นี้แหละ
สรุปให้เรียกยาโตะหรือแค่นี้แหละครับ
โอ้ยข้าเริ่มปวดหัวกับเจ้าแล้วนะ
ขอโทษครับ